ดีจ้าเพื่อนรักนักถักและเพื่อนๆ TikTok ทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาทำ ดอกทานตะวันสามมิติแบบนี้กันนะจ๊ะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะอุปกรณ์ก็มีสีตามนี้นะจ๊ะใครสนใจ อยากจะทำตามอยากรู้ว่าเชือกฟอกซื้อที่ไหนก็หน้าโชว์เคสเลยนะจ๊ะของตูนเองนะเชือกฟอกตรานกนะจ๊ะ ถักง่ายถักสวยถักอยู่ทรงนะจ๊ะอันดับแรกสีที่ต้องใช้ก็จะมีสีน้ำตาล85นะจ๊ะแล้วก็น้ำตาลทอง89สีเหลือง97สีเขียวมะกอก88และสีขาวงาช้างนะจ๊ะเข็มเบอร์5/0นะจ๊ะกรรไกรเอาไว้ตัดไหมตัดได้นะจ๊ะแล้วก็เข็มสอดนะจ๊ะเอาไว้สอดซ่อนชิ้นงานนะจ๊ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะอันดับแรกนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะที่เราจะทำกันนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้เป็นการยืดเยื้อเนาะอันดับแรกเราก็จะต้อง เอาสีน้ำตาลขึ้นมาก่อนนะจ๊ะ คล้องไหมเป็นห่วงวงกลมซึ่งใครจะคล้องแบบไหนถนัดยังไงคล้องเลยนะจ๊ะแล้วก็เริ่มต้นก็ขึ้นโซ่3นะเป็น1หลักนะจ๊ะแล้วก็ถัก F F ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1แล้วก็ปลด2นะจ๊ะเรียกว่า F หรือว่าใครจะเรียกพอ1คอหรือว่าจะถนัดเรียกแบบไหนก็เรียกได้เลยนะจ๊ะเอาที่สบายใจนะเจ้า เขาก็จะถัก F หรือว่าพอ1คอแบบนี้ไปคือมันได้ทั้งหมด16หลักนะเจ้า15หลักและ หลักสุดท้ายหลักที่16นะจ๊ะแบบนี้นะจะได้16หลักแล้วก็ตัดไหมได้เลยจ้า ดึงลอดมานะจ๊ะเสร็จแล้วก็ดึง ปลายไหมให้มันชิดๆกันนะจ๊ะ เอาครีมดึงก็ได้นะมันจะได้ชิดๆกันนะเพื่อความสวยงามหรือว่าให้มันเป็นรูนิดหน่อยก็ได้เอาที่ทุกคนชอบถนัดนะแบบนี้นะ ดึงให้มันชิดกันแบบนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จิ้มเข็มลงไปในหลักที่ใน นับไป1 2 3 4ในห่วงที่4หรือหลักที่2นั่นเองนะจ๊ะจิ้มเข็มจากด้านหลังเกี่ยวปลายไหมไปด้านหลัง เสร็จแล้วก็จิ้มเข็มจากด้านหลังฝั่งขวามือมาแล้วก็เกี่ยวไปอีกทีหนึ่งนะจ๊ะมันจะได้เป็นอีกหลักหนึ่ง แบบนี้นะจ๊ะนี่ โอเคดึงให้เรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตดึงอีกนิดนึงนะ <laughs> หูมันกว้างไปหน่อยเอามันกรีดๆแคบๆอ่ะ ได้แบบนี้แล้วเนาะเราก็จะได้16หลักเสร็จแล้วเราจะจิ้มเข็มลงไป ตีหลักแรกเสร็จแล้วเราก็จะเอาสีนี้นะจ๊ะสีน้ำตาลทอง89นี่นะจ๊ะมา ทำเป็นชั้นที่2นะจ๊ะก็คือเกี่ยวไหมขึ้นมานะจ๊ะ ปล่อยปลายไหมให้มันเหลือเยอะๆหน่อยนะเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่3ใครจะถนัดขึ้นโซ่3เป็นหลักแรกก็ได้หรือว่าใครจะทำแบบตูนก็ได้ แบบนี้นะ อ๋อโทษทีไม่ใช่นะเพื่อนๆไม่ต้องขึ้นโซ่3นะจ๊ะเกี่ยวเอาใหม่ หลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมานะลืมไป เกี่ยวไหมขึ้นมาให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะให้ยาวพอประมาณนะเสร็จแล้วก็พันหัวเข็มจิ้มเข็มลงไปเกี่ยวขึ้นมา พันหัวเข็มจิ้มเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมามันจะได้อย่างนี้นะจ๊ะให้มันเป็น3ครั้งเสร็จแล้วก็ลอดห่วงแล้วก็โซ่1อย่างนี้นะจ๊ะให้มันได้แบบนี้นะทุกคนไม่ใช่ขึ้นโซ่3นะจ๊ะเกี่ยวไหมเป็นห่วงขึ้นมาเลยแล้วก็หลักถัดไป พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปในหลักนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมเก็บปลายไหมด้านหลังด้วยเกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้นะเป็น1นะจ๊ะพันหัวเข็ม เกี่ยวไหมขึ้นมานะเป็น2พันหัวเข็ม เกี่ยวไหมขึ้นมานะเป็น3นะจ๊ะแล้วก็รวบแล้วก็โซ่1แบบนี้นะจ๊ะ ทำแบบนี้ไปมันจะได้ทั้งหมด16หลักนะจ๊ะเดี๋ยวมาเจอกันในหลักสุดท้ายเลยครับผม อ้าว พันหัวเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมาครั้งที่1พันหัวเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมาครั้งที่2พันหัวเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมาครั้งที่3นะจ๊ะแล้วก็รวบ โซ่1อย่างนี้นะจ๊ะเสร็จแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะจ๊ะ มันจะได้ทั้งหมด16นะ2 4 6 8 10 12 14 16แบบนี้นะจ๊ะแล้วก็ทำแบบเดิมนะจ๊ะจิ้มเข็มจากด้านหลังเกี่ยวปลายไหม กลับไปด้านหลังแล้วจิ้มเข็มจากด้านหลังขวามือนะแล้วก็เกี่ยวปลายไหมลงไปแบบนี้นะจ๊ะมันจะได้แบบนี้แล้วนะเพื่อนๆต่อไปชั้นที่3นะจ๊ะมันจะเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็ จิ้มเข็มลงไปในช่องว่างตรงนี้นะช่องระหว่างตรงนี้นะ เนี่ยใต้หลักนะจ๊ะเสร็จแล้วก็เอาสีเหลือง97นะหรือว่าเพื่อนๆอยากได้สีอื่นก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ เกี่ยวไหมขึ้นมาขึ้นโซ่3นะจ๊ะ ขึ้นโซ่3แบบนี้ก็ได้นะเป็นหลักแรกนะถ้าเพื่อนๆคนไหนถนัดขึ้นโซ่3ก็ได้หรือว่าใครจะทำแบบนี้ก็ได้ก็คือ ดึงหลักขึ้นมาสูงๆแล้วก็ พัน แบบนี้นะพลิกอย่างนี้ก็ได้นะเป็น1หลักนะจ๊ะหรือว่าจะขึ้นโซ่3ก็ได้2ถัก F นั่นแหละค่ะ3 4นะจ๊ะ แล้วก็5ถัก F 5ครั้งลงในหลักเดิมนะจ๊ะแล้วก็ถอดเข็มออก ไปจิ้มเข็มที่หลักแรกนะจ๊ะเสร็จแล้วก็เกี่ยวปลาย ห่วงของหลักที่5คืนมาแบบนี้นะจ๊ะเรียกว่าถักข้าวโพดนะ ถักข้าวโพดหรือว่า ถักงุ้มอ่ะ <laughs> เสร็จแล้วก็โซ่1แบบนี้นะจ๊ะแล้วก็ ทำซ้ำแบบเดิมลงในหลักถัดไปอย่าลืมเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคือถัก F 1ครั้ง2ครั้งนะคะ 3ครั้งนะคะเพื่อนๆ 4ครั้ง แล้วก็ครั้งที่5นะจ๊ะ ดึงห่วงขึ้นมาปล่อยทิ้งไว้นะ แล้วก็ จิ้มเข็มไปในหลักแรก เสร็จแล้วก็เกี่ยวห่วงมา ดึงให้มันชิดๆกัน ให้มันเป็น งุ้มๆสวยๆอะจ้ะ ลายเขาน่าจะเรียกว่าลายเม็ดข้าวโพดนะเพื่อนๆ แล้วก็ โซ่หนึ่งแบบนี้นะ เอาใหม่เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะ ถัก F ลงไปทั้งหมด5ครั้งนะจ๊ะ 1 2 3 4นะจ๊ะ แล้วก็5นะจ๊ะ แล้วก็ถอดห่วงเสร็จแล้วก็จิ้มเข็มหลักที่1เกี่ยวห่วง มาไว้ หลักที่1ให้มันรวมๆกัน แล้วก็ดึง ให้มันงุ้มๆแล้วก็โซ่หนึ่งแบบนี้นะจ๊ะ ทำไปนะ ตามช่องนี่มันจะได้ทั้งหมด16นะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันหลักสุดท้ายจ้า ทุกคนได้ครบแล้วนะ16 กลีบ16หลัก เสร็จแล้วเราก็ตัดไหมได้เลยนะจ๊ะ เราก็จะทำแบบวิธีเดิมนะ จิ้มเข็มจากด้านหลังนะ เกี่ยวปลายไหม ขึ้นมา <laughs> แบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ จิ้ม แปลวคืนมาแบบนี้ มันก็จะได้เป็นอีกหลักหนึ่งนะ แล้วก็ดึง มันจะงุ้มๆอย่างนี้แหละนะเพื่อนๆเนี่ย ประมาณนี้แหละนะ เพราะว่ามันจะลอยขึ้นมาอย่างนี้ใช่ปะ ทีนี้ เราก็จะเอาสีเขียว เขียวมะกอกรหัส88นะจ๊ะ มา ทำเป็นใบมันเริ่มจิ้มเข็มจากตรงด้านหลังตรงนี้นะจ๊ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ขึ้นโซ่3เป็นหลักแรกก็ได้นะ ใครถนัดโซ่3เป็นหลักแรกก็ได้นะ ไม่มีผิดมีถูกนะจ๊ะ มันเป็นแล้วแต่วิธีหรือว่าเทคนิคของใครของมันนะจ๊ะ หรือว่าจะทำแบบตูนอย่างนี้ก็ได้นะ ปล่อยเหลือไหมยาวๆนิดนึง เสร็จแล้วก็อย่างนี้ก็ได้ โอ้ ดูตามมือแล้วกันนะ ไม่รู้จะพูดยังไง ดึงมาเสร็จแล้วก็ หมุนหัวเข็ม ชึบแบบนี้ นับเป็นหลักที่1ใครถนัดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะโซ่3ก็ได้นะไม่สวยเอาใหม่ อ่ะเสร็จแล้ว แล้วก็ถัก F ลงไปอีก1ครั้ง แบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วหลักถัดไป ช่องถัดไปด้านล่างเราจะถักที3ครั้ง ถักทีก็ พันครึ่ง พันครึ่งควักนะจ๊ะ หรือ HDC นะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วรวบเลยนะจ๊ะ เรียกว่าการถักทีนะจ๊ะ หรือถักพันครึ่งควักนั่นเองนะ อย่างนี้นะจ๊ะ ถักที3ครั้งลงในหลักเดิมแล้วแถวถัดไป ก็ถัก F อีก3ครั้งนะจ๊ะ อย่าลืมเก็บปลายไหมด้านหลังซ่อนให้เรียบร้อยด้วยนะจ๊ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะทำเป็นมุมนะ เราจะถัก F ทั้งหมด3ครั้ง แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2 แล้วก็ F ลงไปอีก3ครั้งลงในหลักเดียวกันนะ 1 2 3 แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ถัก F ลงไปอีก3ครั้ง ลงไปในหลักเดียวกันนี้นะจ๊ะ เท่ากับมี6 F นะ ตรงนี้ F 2 F 3ครั้ง โซ่2 และ F 3ครั้งนะจ๊ะ เพื่อให้มันเป็นมุมนะ เสร็จแล้วถัดไปเราจะถัก F 3ครั้ง แล้วก็ T อีก3ครั้งในหลักถัดไป โดยที่เราไม่ต้องขั้นด้วยโซ่นะจ๊ะ ถักยาวๆไปอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ถัก F อีก3ครั้งนะ แล้วทีนี้เราก็จะทำมุมที่2กันก็คือ F 3ครั้ง ขั้นด้วยโซ่2และ F อีก3ครั้งนะคะเพื่อนๆ นี่นะ F 3โซ่2แล้วก็ F 3ลงในหลักเดิมอีกเช่นเคยนะคะ เราจะทำไปอย่างนี้ให้ครบนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในหลักสุดท้ายตรงนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆ มุมที่4เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะถัก F ลงไปอีกครั้งหนึ่งลงในหลักถัดไป เพราะว่าหลักแรกที่เราถักเราเริ่มแรกเราเริ่มแค่ 2F เนาะทุกคน เพราะฉะนั้นหลักสุดท้ายเราจะถักอีก 1F ลงไปในช่องแรกที่เรา เริ่มต้นนะ เสร็จแล้วก็ตัดไหมได้เลยจ้ะแบบนี้นะ แล้วเราก็จะซ่อนไหมแบบเดิมก็คือ สอดไหมจากด้านหลังของหลักที่2นะ หลักแรกมันจะเป็นโซ่3ใช่ไหมหลักที่2เสร็จแล้วก็เกี่ยวปลายไหม แล้วก็จิ้มเข็มจาก ด้านขวามือเกี่ยวไหมไปคืนไปอีกทีหนึ่งมันก็จะได้ เป็นหลัก มันก็จะเพิ่มเป็นหลักมาให้แบบนี้นะเรียบร้อยแล้ว <laughs> 3D ทีนี้เราก็จะมาถักสีขาวงาช้างกันต่อนะจ๊ะ ให้เป็นขอบแบบนี้นะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเวลานั้นเราเอาไปขึงให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เริ่มเลย เราก็จะเริ่ม ถัก F วนรอบไปเลยนะจ๊ะ หลักแรกโซ่3ก็ได้หรือว่าพันหัวเข็มแบบตูนก็ได้นะจ๊ะ ถักไปแบบนี้นะแล้วก็จะถัก F ไปเลยรอบๆมีกี่หลักเราก็ถัก F ไปถักไปเรื่อยๆจนจบนะจ๊ะ แบบนี้นะ แล้วก็จะถัก F ไปเรื่อยๆพอมาถึงหัวมุมตรงนี้เราก็จะถัก F 2 ขั้นด้วยโซ่2นะจ๊ะแล้วก็ F 2นะ เสร็จแล้วเราก็มันจะมีหลักซ่อนอยู่ตรงนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะเราก็ถักไปมันจะมีทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14นะจ๊ะมันจะมีทั้งหมด 14 F นะจ๊ะ แล้วก็พอมาถึงมุมเราก็จะถัก 2F โซ่2แล้วก็ 2F นะจ๊ะแล้วก็ถักไปอีก14หลักวนไปจนครบนะจ๊ะเดี๋ยวมาเจอกันนะแบบนี้นะจ๊ะ ก็ เรียบร้อย หลักสุดท้ายแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยนะจ๊ะมันก็อาจจะยุ่ยยี่อย่างนี้นะ เพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปขึง ขึ้น ขึงมันก็จะสวยนะจ๊ะแล้วก็จะมาเก็บ ปลายไหมด้วยหลักที่2นะจ๊ะจิ้มเข็มลงไปในหลักที่2นะ นี่เราใช้เข็มสอดนะจ๊ะ นี้แล้วก็จิ้มไปด้านหลัง นี่มันก็จะกลายเป็นอีกหลักหนึ่งนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เย็บเก็บซ่อนให้เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่นะ เรียบร้อยแล้วเราก็ ตัดปลายไหมเก็บให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปที่ขึงนะ เราจะไปขึงมัน มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแผ่น grannysquare ดอก ทานตะวันสามมิติแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อเอาไปทำ อย่างอื่นต่อไปนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นต่อดอกเป็นเสื้อก็ได้ ถ้าเป็นเสื้อก็จะเขาจะนิยมใช้เป็นไอ้ cotton soft อะไรพวกนี้นะ หรือว่า cotton นมอะไรก็ได้ ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเชือกฟอกเขาก็จะเอาไปทำเป็นลายหมวก หรือว่าเอาไปทำกระเป๋าแล้วกันนะจ๊ะ นี่ถ้าเป็นหมวกเขาก็จะต่อสี่ดอก สี่ดอกห้าดอกอะไรก็ว่ากันไปตามความกว้างความใหญ่ของ หัวนะจ๊ะอ่ะโอเค เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ยังไงขอให้มีความสุขกับการถักโครเชต์นะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย mini heart จ้า